เอาชิบหายแล้ว เธอมันโกหกตอแหล เดี๋ยวนะฉันอธิบายได้ อธิบายว่าไม่ได้ตั้งใจโปรโมทซีโนแวคให้รัฐบาลอย่างนั้น
เจนี่ฉันหยุดรถไม่ได้ฉันจะด่าอีพอลล่า
เธอก็รู้ว่าตอนนี้รัฐควบคุมไม่ได้เขาระบาดทะลุหมื่นคนแล้วเธอไม่ได้กลัวไวรัสระบาดเธอกลัวออกกล้องไม่ได้ต่างหากก่อนหน้านี้ก็เงียบเป็นเป่าสักฉันนึกว่านกหวีดติดคอ
เจนิดเร็วๆเดี๋ยวฉันไปกองประกวดมิสยูไม่ทัน
เป็นดาราในกะลาแลนด์มันสุดยอดเธอคงรีบมากสินะอยากกลับไปถ่ายรูปลงไอจีดื่มด่ำชีวิตดาราให้เต็มที่เพราะซีเธอกำลังจะหมดรู้ไหมเธอจะทำให้มันดูแย่นะไม่ฉีดซีโนแวคและสังคมจะเดินหน้าได้ยังไงพระเจ้าวัคซีนซีโนแวคทั้งแพงแล้วก็คุณภาพต่ำเธอก็เห็นอยู่ว่าประเทศที่ฉีดมีแต่คอร์รัปชันและเธอก็ยังมาหลอกตัวเองโอ้ วัคซีนที่ดีคือวัคซีนที่เลวนะไอ้พวกตอแหลรู้ไหมฉันไม่ผิดนะเธออยากตายเธอก็ตายไปคนเดียวสิอะไรนะ
โอ้ไม่เธอไล่พวกเราให้ไปตายนะ
เหลือเชื่อเลยความคิดของพวกดาราคิดว่าดาราอย่างเธอทำเพื่อสังคมแต่จริงๆแล้วมันเป็นตัวถ่วงอย่างวัคซีนซีโนแวคของเธอเป็นต้นประเทศโลกที่หนึ่งที่เธอเคยไปเที่ยวเขาก็แบนกันหมดแล้วและทำไมเธอถึงต้องตอแยอวยรัฐบาลที่เขาก็ห่วยแตกนางเรจิน่าเคดี้ฉันจะบอกอะไรให้เอาบุญนะเธอมันเป็นดาราโลกที่สามนางโง่อิสลิมไหม อ้าวเอาไปลิสทัวร์ที่กำลังจะลงเธอ
ฉีดแล้วก็ไปเล่นละครตบตีแย่งผัวกันเลย ขับเคลื่อนประเทศกันไปเลย